มันหลุดแล้วบ่ นี่ยังบ่หลุด ยังบ่หลุด เห็นตัว มาคนเดียว แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้โห แต้มแรกมาแล้ว นี่ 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 เอา ปลาเข็งกินบักหอยเชอรี่พี่น้อง โอ้ย ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ครับ เข็งห่ายังกินหอยเชอรี่นี่เลยครับ บ้า อ้าว มาอีกแต้ม มาอีกแต้ม สวยๆ โอ้โห เปอร์เซ็นต์พลาดยากครับ เพิ่นใส่ตึงเห็นบ่ครับ เอา ผมเห็นตัวปลาแล้วพี่น้อง เดี๋ยว ผมเห็นตัวปลาแล้ว นี่ มาอีกแต้มที่ โอ้ อยู่ตัว อ๋อ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ กับอีสานบ้านดอนน้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาใส่เบ็ดโฟมคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ หมายคลองยาวคือเก่าครับ ใส่แต่นี่ขึ้นไปแล้วก็ใส่ไล่ลงไปพุ้นครับ ใส่น้ำคลองตามไฮ่นาพร้อมนี่นะครับ มื้อนี้มากับ มื้อนี้เอาเหยื่อหอยเชอรี่ครับพี่น้อง เหยื่อหอยเชอรี่ กับเบ็ดโฟม 20 กว่าหลังครับ นี่ครับ เบ็ดโฟม 20 กว่าหลัง เหยื่อหอยเชอรี่นะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วนี่ผมเอาปลาหมึกแห้งมาใส่ครับ เบ็ดคันค้างคืนไว้ก็พอได้ตัวอยู่ครับ แต่ส่วนหลายมันหลุดครับ มื้อนี้ก็สิเลยเอาเบ็ดโฟมมาใส่เลยครับ เหยื่อปลาหมึกแห้ง เพราะว่าเบ็ดโฟมนี่มันกินเลิกครับ ตามที่ผมเคยใส่นะครับ เอาพี่น้อง ใส่ค้างคืนไว้เลยครับ มื้อเช้าให้สิมายามนะครับ ครับพี่น้อง อ่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่เบ็ดก่อนครับเด้อครับพี่น้อง นี่ค่ำก่อนนะครับ ก็ว่าสิถ่ายามจักรอบก่อนนะครับพี่น้อง ค่อยสิเข้าเมือครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ก่อนครับ เดี๋ยวผมที่เฮ็ดวิธีใส่ไปให้เบิ่งนะครับ วิธีเกี่ยวเหยื่อครับ เกี่ยวหอยเกี่ยวไหนครับ ใส่เบิ่งจากหลังครับ ไปใส่เบ็ดกันเลยครับ ครับ วิธีเกี่ยวเหยื่อของผมนะครับ ผมก็จะเกี่ยวลักษณะนี้ครับพี่น้อง ใส่ข้างๆเนี่ย เนี่ยนะ เกาะบินๆครับ ให้เหยื่อมันจังซี้ เพราะว่าปลาข่อมันกินน่ะ ปากมันกว้างครับ มันงับนี่ก็คือว่าเสร็จเลยครับ นี่ครับ ครับ เสร็จแล้วครับ วิธีเกี่ยวเหยื่อนะครับ นี่ครับ ง่ายๆครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอตัวไปใส่กันเด้อบัดนี้ นี่ครับ ไป ครับพี่น้อง วิธีใส่ก็สิลักษณะนี้นะครับ วางไปเลยครับ แล้วก็เกี่ยวๆไว้นำกิ่งไม้จังซี้แหละครับ คันมันมีตัวเดี๋ยวมันจะขึ้นมากินเองครับ เพราะว่าผมว่าบักหอยเชอรี่นี่ก็เร็วนะครับ นี่ครับพี่น้อง อ่ะ วันนี้ก็จะขออนุญาตไปใส่เบ็ดละเด้อบัดนี้ พ้อกันอีกเทื่อนึงกับบัดยามพุ้นละ ไป ครับพี่น้อง หลังจากใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับ ผมก็เลยย่างยามมาเบิ่ง รู้สึกว่าสิเอาแล้วเด้อหลังนี้ ใส่เบ็ดเพิ่งเสร็จแล้วครับ บักหอยเชอรี่ โอ้ เห็นว่าป้อมจมเลย ใส่นอตัวปลาคือบ่ดิ้น โอ้ พุ่น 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเดี๋ยว มาผู้เดียวครับ มาคนเดียว มันหลุดแล้วบ่ นี่ยังบ่หลุด ยังบ่หลุด เห็นตัว มาคนเดียว แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ แต้มแรกมาแล้ว พี่น้องครับ แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ ไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ปลาค่อไซส์สวยๆ ครับ แต้มแรก โอ้ย ปอมจนเสียนะครับ ไซส์สวยครับตัวนี้ ขออนุญาตเก็บครับ หาแล้วแต้มแรก ครับพี่น้อง อีกแต้มหนึ่งเป็นกำลังสิมาครับ แต้มที่สอง เห็นสายบ่ครับ สายตึงนะ สายตึง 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 แต่ไม่รู้ว่าปลาอหย่างนะ นี่ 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 เอา ปลาเข็งกินบักหอยเชอรี่พี่น้อง เอา ห่าเอ้ย ปลาเข็ง เห็นบ่ครับ ปลาเข็ง โอ้ย ครับพี่น้อง ปลาเข็งไซส์งามครับ โอ้ แต้มสอง ขออนุญาตเก็บครับ ครับพี่น้อง หลังนี้มีเสียงดิ้น เสียงน้ำดิ้น นี่ เห็นปะ เห็นลอยมาสิ นี่ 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 ปลายังเนาะ โอ้ย ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นปะครับ เข็งห่ายังกินหอยเชอรี่นี่ดิครับ เอ้ย เอา ขออนุญาตเก็บนะครับ รอรับชมหลังต่อไป ครับพี่น้อง เมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงปลาโดด อยู่บ่บุ โอ้ย โอ้ย เอ้ย อยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ โอ้ เสียงปลาโดดออกแฮงเนาะ อยู่ อยู่ อยู่พี่น้อง เออ ขึ้นไปเบิ่ง โอ้ย มาผู้เดียวครับ ยังอยู่ อยู่เด้อปลา เมื่อกี้เห็นมันดึงอยู่ มันดึงสายอยู่ โอ้ นำลังเทือไปหลังนี่ บ้า อ้าว มาอีกแต้ม มาอีกแต้ม สวยๆ โอ้โห อ๋อ แม่ง อื่นอีก ครับ ขออนุญาตเก็บครับ ไปเฮา ไปไล่ยามต่อ ครับพี่น้อง เมื่อกี้ก็ถืกไปอีกตัวหนึ่งกันมาครับ สี่แต้มแล้ว ผมย่างมาอีก ผมเห็นป้อมดิ้นแม่นละ ผมว่า นี่เบิ่งเอ็น คันเอ็นตึงๆ ใช่นี่ บ่เหลือ บ่เหลือ ใส่ตัวปลา ปลาแล้ว เอามาอีกแต้มครับ โอ้ โอ้ หลุดพี่น้อง หลุด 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 โอ้ ไปรับชมหลังต่อไปครับ ครับพี่น้องครับ หลังนี้นี่ป้อมเอียงจังซี่บ่เหลือครับ ผมว่า มาแต้มที่ห้า ผมบอกเลย คันป้อมเอียงๆ สินะ โอ้ ดึงไปใส่เนาะ ดึงไปไหน โอ้ คุณ ว้าย ปลาค่อน้อยครับพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ ดึงมาคักไว้เนี่ย นี่ครับพี่น้อง เห็นแล้ว ตายครับ เออ แต้มที่ห้าพี่น้อง ค่อน้อย นี่เลยครับ ค่อน้อย ขออนุญาตเก็บครับ โอ้ย ครับพี่น้อง ย่างมาได้ยินเสียงน้ำดิ้น ติ๊ดๆ แต่บ่รู้ว่าตัวใหญ่บ่ ขึ้นมาเบิ่ง มันอยู่นี่แหละ ผมเห็นมันดิ้นอยู่เมื่อกี้ มันอยู่นี่แหละ ขึ้นมาเบิ่ง เห็นดิ้นอยู่ โอ้ โตปลาพี่น้องครับ โอ้ย กินบักหอยเชอรี่ ขออนุญาตเก็บครับ ครับพี่น้อง วันนี้ผมก็ได้ใส่เบ็ด ยามเบ็ด ตามเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ผมก็สิได้เวลาเข้าบ้านแล้วครับ มื้อเช้าเดี๋ยวผมพามายามเบ็ดนะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ถืก อันนี้ใส่แล้ว แล้วมันกินเลยนะครับ ผมก็ยามขึ้นมาก็ถืกปลาเข็งสองตัว ปลาค่อน้อยสามตัว ปลาค่อใหญ่สองตัวครับ รวมเบิดเจ็ดแต้มนะครับ หลุดตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ ครับ เอาพี่น้อง มื้อนี้จะไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วครับ พ้อกันอีกเทื่อนึงก็มื้อเช้านะครับพี่น้อง อ่ะ มื้อเช้าครับ พ้อกันครับ สวัสดีตอนสายๆ ครับผม วันนี้ผมก็จะพามายามเบ็ดที่เฮามาลงไปเมื่อวานนี้นะครับ มื้อนี้ออกมาสวยจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนตกหากะเซาครับ เนี่ยครึ้มมาอีกแล้ว เอาพี่น้อง เพราะว่าเป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง มารอลุ้นรอชมนำกันได้ครับว่ารอบเช้าเฮาสิมีแต้มบ่ครับ เมื่อวานนี้ก็ถืกไปหลายแต้มอยู่ครับ ไปพี่น้อง ไปยามเบ็ดกันเลยปะ เดี๋ยวผมพาไปยามเบ็ดปะ ไปรอชมกันครับ สิมีโตบ่ มาครับ มาชมหลังแรกครับ เมื่อวานนี้ก็ถืกไปตัวนึงนะครับพี่นี่ มื้อนี้สิมีบ่ เช้ามานี่ สายคือเก่า หลังนี้บ่ถืก หลังนี้ก็สายคันสาย โอ้ย เหี่ยวครับ บ่มีตัวครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บนะครับ ไปรอชมหลังต่อไปครับ ครับพี่น้อง หลังนี้ผมว่าแม่นคักๆ เบิ่งสาย สายตึงๆ นี่ บ่เหลือครับ สายตึงๆ เห็นสายบ่ครับ เป็นสายเบ็ด สายตึงๆ นี่ผมว่าเปอร์เซ็นต์พลาดยากครับ เพิ่นสายตึงเห็นบ่ครับ เอา ผมเห็นตัวปลาแล้วพี่น้อง เดี๋ยว ผมเห็นตัวปลาแล้ว มาแล้วครับ แต้มแรก แต้มแรก แหกมัน โอ้ย พันคักพันเนี่ย พู้นน่ะ เห็นว่าตัวปลานะ พันสิ โอ้ย พันหนามอีกมัน โอ้ บ่ขี้เหร่เด้อพี่น้อง นะครับ ครับ แต้มแรกของรอบเช้า โอ้ ขออนุญาตเก็บนะครับ มันของ เดี๋ยวผมปลดดีๆ ก่อน เอา นี่ครับ แต้มแรก สวยๆ ของรอบเช้านะครับ โอ้ เสียดายตาย น่าจะตายยังบ่โดนหรอกครับ ฮะ ขออนุญาตเก็บ ไปรอชมหลังต่อไปครับ ครับพี่น้อง หลังจากผมยามมาเรื่อยๆ ก็มาพ้อหลังนี้ครับ น่าจะมีแต้มนะครับ ผมเหลียวลงไปผมเห็นน้ำติ่งแล้วครับ นี่เห็นว่า เห็นว่า สายดิ้นๆ นี่บ่เหลือ ปลาอะไร ขึ้นแล้วเบิ่ง ปลาอะไร ปลาอะไรเอ่ย โอ้ ช่อนอีกแล้วครับ เห็นแล้ว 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 อุ้ย อันนี้ นี่ มาอีก แต้มที่สองของรอบเช้าครับ สวยๆ แต้มสองพี่น้อง โอ้ย เอาแต้มที่สองนะครับของรอบเช้า ครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ ไปรอรับชมหลังต่อไปครับ มาลุ้นหลังนี้พี่น้องว่าสิมีแต้มบ่ โอ้ยผมเดี๋ยวเห็นสายแล้วคือบ่คือเห็นอ๋อ บ่มีครับ ขออนุญาตเก็บครับไปรอชมหลังต่อไปครับ พี่น้องครับ หลังนี้นี่รู้สึกว่าจะมีโตนะครับ ผมใส่ไว้ของข้างหน้าครับ มึงปลอมมึงปลอม มึงปลอมจมปลอมจม ปลอมจมเด้อปลอมจม แต่ไม่รู้ว่าตัวปลานี่สิอยู่ไสแต่ว่าปลอมจมคักขนาด ใส่ตัวปลา อยู่ไหนตัวปลา โอ้อยู่บ่เนาะ โอ้อยู่ตัว อ๋อ มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม ฮะแต้มที่สามครับพี่น้องของรอบเช้า โอ้เกือบบ่ได้กินครับเกือบหลุดน้อยเดียว เห็นไหมครับอ้าวหลุดซ้ำโอ้ ถือว่า โอเคครับบักหอยเชอรี่ของเขาครับนี่ครับ ขออนุญาตเก็บครับไปรอชมหลังต่อไปครับ มาพี่น้องเดินทางมาถึงหลังสุดท้ายแล้ว <laughs> บ่รู้สิมีแต้มบ่ โอ้ปลาซิวหน่อยหลายขนาด หลังสุดท้ายนี่ หลังสุดท้ายบ่มีแต้มครับพี่น้องเงียบกริบครับ ขออนุญาตเก็บครับ ไปผมมีพาไปสรุปแต้มครับไป เก็บครับ ครับพี่น้องวันนี้ผมก็เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับกับเบ็ดโฟมของเขาที่มาลงไว้เมื่อวานนี้นะครับใส่ค้างคืนไว้ เมื่อวานนี้ก็ถือไปหลายตัวอยู่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานรอบเช้าครับนี่ครับก็ โอ้ใส่ โอ้กับบัวฉีเล่ได้ตัวปลาครับพี่น้องนี่ครับ โอ้บักหอยเชอรี่เขานี่ก็ถือว่ายังผ่านอยู่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ตื่นเช้ามาก็ยังมีโตให้ได้รุ่นอยู่ครับหอยเชอรี่ของเขาครับ กับเบ็ดโฟมนะครับนะพี่น้อง กำลังสุดท้ายนี่ ผมดึงขึ้นมานี่ห้อยกัดสายครับซีเมน คนเอาเรื่องใดก็บ่รู้เพราะว่าผมมายืดผมมายำสายครับพี่น้องผม ฝนมันตกผมคาผมบอกมาสวยครับ นี่ครับ ผมเป็นหยังครับก็แบ่งๆกันไปกินครับพี่น้อง นี่ครับนี่ก็คือผลงานรอบเช้านะครับกับเหยี่ยวหอยเชอรี่ ถ้าเกิดผู้ใดอยาก ลองเบิ่งกันลองได้นะครับ แต่ว่าให้ผมเลือกนี่ผมว่าใส่ยามเว็นนี่ก็สิกินดีกว่าอยู่ครับ เพราะว่านี่ตอนหัวค่ำอะใส่เบ็ดเขาก็แล้วปลากินนำก้นเลยครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นผลงานรอบเช้าครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายนะครับ ถ้าเกิดผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ผมนะครับพี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไปของผมครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ผมก็สิลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ